สวัสดีครับ พ้อกับ Tae Channel แล้วนะครับ ห่างหายกันไปอีกโดนแล้วนะครับ ก็อยู่กับสวนคือเก่าครับ อยู่กับหญ้า ช่วงนี้ก็ <coughs> มาดูแลหญ้านะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ สิเฮ็ด สิว่าจั่งใดนะครับ เพราะว่าอากาศมันแบบ มันเช้ามามันก็หนาวนะครับ ช่วงที่ผ่านมามันก็เลยเฮ็ดให้หญ้ามันขึ้นช้าไหมครับ เบิ่งครับ อันนี้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ มันยังเป็นแบบนี้เลย ปกติแล้ว 2 อาทิตย์มันจะขึ้นยาวแล้ว มันจะขึ้นยาวแบบนั้นแล้ว อันนี้เป็นเดือนกว่าแล้วนะครับ น้ำก็ให้น้ำอยู่นะครับ รดน้ำ ให้น้ำ แต่ด้วยสภาพอากาศนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับ มันก็หนาวนะครับ อุณหภูมิมันเย็น แล้วก็สายๆ มามันก็ร้อนนะครับ มันก็ทำให้หญ้ามันขึ้นช้านะครับ ขึ้นช้าอีหลีครับ ช้ามากๆ เลยนะครับ ถึงเราจะเอารดน้ำนะครับ <coughs> บ่แม่นว่าบ่ได้ให้น้ำนะครับ ให้น้ำก็คือเก่า เบิ่งครับ <coughs> อันนี้ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เนี่ย ปกติแล้ว 2 อาทิตย์มันจะขึ้นเป็นแบบนี้แล้วครับ ขึ้นเป็นแบบนี้แหละ ปกตินะครับ ถ้าช่วงฤดูฝนนะครับ ถ้ามันขึ้นปกติ อันนี้มันจะขึ้นช้ามากเลยครับ พอเข้าเดือนมีนานี่ก็น่าสิหนักกว่านี้อยู่ครับ ช่วงร้อนๆ นะครับ สงกรานต์ก็ต้องหาวิธีนะครับ อาจสิซื้อปุ๋ยเนาะครับ มาซอยมันนะครับ ปุ๋ยเราก็มีครับ เป็นปุ๋ยคอก แต่ว่ามันต้องลองทุกสูตรนะครับ เพราะช่วงนี้มันเป็นเกือบหมดนะครับ หญ้ามันขึ้นช้านะครับ ถึงน้ำเราจะให้ แต่มันต้องมีอะไรบำรุงนะครับ ทางอื่นเขาเจ้าก็บำรุงด้วยปุ๋ย ก็ขึ้นบ่ ก็ขึ้นอยู่ครับ แต่ว่ามันบ่คือ มันขึ้นบ่คือแต่กี้เนาะครับ แต่ช่วงนี้ฤดูนี้นะครับ ออกดอกนำนะครับ ดูครับ เป็นเม็ดหญ้าในต่อนะครับ ให้มันขยายใหม่นะครับ อันนี้ก็น่าจะอีก 2-3 วันครับ หยุดงานก็น่าสิได้ซื้อปุ๋ยนะครับ อาจจะปุ๋ยเสมอนะครับ 15-15 ผสมยูเรียนะครับ อาจสิได้มาหว่านแล้วก็จั่งรดน้ำใหม่นะครับ พอให้มันเร่งฮากมันจักหน่อยนะครับ ซอยมัน ก็ปกติแล้วก็ช่วงเกี่ยวข้าวก็ มันก็บ่ได้หนักปานนี้นะครับ แต่ว่าปีที่แล้วก็เคยเจอมาอยู่ครับ ช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็คือให้น้ำก็ ปีหว่างหั้นนี่ก็คือสูบน้ำขึ้นมาขังไว้เลยครับ ขังคือจั่งเฮาเฮ็ดข้าวนะครับ แต่ก็ขึ้นช้าคือเก่า <laughs> ขึ้นช้าเหมือนเดิมครับ อันนี้ก็หนักอยู่นะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ อันนี้เดือนกว่าแล้ว ปกติมันจะขึ้นสูงแล้วนะครับ แต่อันนี้มันยัง เบิ่งเนี่ยครับ ต้นมันยังน้อยอยู่เนี่ยครับ เอาครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาดูสวนนะครับ สวนหญ้าครับ นี่ครับ ปลูกต้นไม้ต้นไร ต้นบักหุ่งครับ น้ำก็สิเบิดแล้วครับ เอาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Tae Channel นะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆ ต่อไปครับ